เอาละครับผมก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Outlast กันนะครับ part นี้ก็จะเป็น part ที่ สิบสาม กันแล้วนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะก็มาลุยกันต่อเลยนะครับ โอเค ก็มาต่อจาก part ที่แล้วนะครับ part ที่แล้วเราก็ได้กุญแจจากบาทหลวง ซึ่งเขาก็เสียสละนะครับผม โดนบูชายัญไป เราก็กำลังหลบหนีจากลิฟต์ แล้วลิฟต์ก็พาลงมาจากชั้นใต้ดินนะครับผม ปึ๊บ นะ นี่ครับผม เราลงลิฟต์มาจากทางด้านนี้เนาะ ซึ่งจริงๆแล้วลิฟต์น่าจะพาเราไปยังชั้นหนึ่งนะครับ แต่มันทำไม เดี๋ยวนะ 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 ขึ้นไปละ ลิฟต์มันน่าเรา มันน่าจะพาเราไปยังชั้นหนึ่งนะครับผม แต่มันทำไมพามายังชั้นใต้ดินก็ไม่รู้เนาะ ชั้นใต้ดินรู้สึกว่าจะสว่างกว่าเขาเพื่อนเลยนะครับ โอ้โห ไม่ต้องใช้กล้องก็ได้มั้งเนี่ย มีสัญลักษณ์อะไรเนี่ย ห้องอะไรเอ่ย โอ้โห เอาละครับ รู้สึกว่าที่นี่จะโดนดัดแปลงเป็น ห้องวิทยาศาสตร์อะไรสักอย่างเนาะ เป็นสถาน เละ เละเลยอะ โอเคก็ยังมืดอยู่ดีนะ ชั้น A โอ้โห จะมีกี่ชั้นเนี่ย บล็อก A นะครับ เสียงมันทำไมวังเวงจังอะ เดี๋ยวนะ เหมือนที่นี่โดนดัดแปลงเป็นสถานที่ วิจัยอะไรสักอย่างนะครับ ดึงเข้ามาอีก เออ ทำไมมันเละตุ้มเป๊ะอะไรอย่างเงี้ย ฮัลโหล เป็นห้องทดลอง ห้องวัคซีนนะครับ มันให้เราเข้ามาทำไมเนี่ย ไม่มีอะไร ห้องนี้ล่ะ งงงกับประตูเนี่ย มันให้ผลัก ห้องนี้ก็เละเหมือนกัน อะไร <laughs> โอเคมีแฟ้ม แฟ้มที่เราไม่เคยเปิดอ่าน <laughs> ของวางระเกะระกะอย่างเงี้ย ชักไม่ดีแล้วนะ เฮ้ยนี่ทางออกมีรถด้วย โอเคครับ ใกล้เจอทางออกแล้ว เสียงไม่ดีเลยอ่ะ เป็นพวกทหารนะครับผม มีทหารเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เอากระไดร่วงไปอีก เออ ฮัลโหล ทำไมเสียงเพลงตื่นเต้น ทางออก เออ ปิด อะไรอะ อะไรอะ ไปดิครับ หืม โอ๊ย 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 อะไรอะ โอ้ มันเข้าสิง โอ้ ไม่เคยเจอ <laughs> ส่วนใหญ่เราจะหนีจากพี่เบิ้มนะ เอาละ เอาละ หนีครับ หนี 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 เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวใจเย็น อื้อหือ เฮ้ย กลางหนีจาก โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ย มันถ่ายเก็บไว้ให้เลย พี่เบิ้มเรา เบิ้มเรา เละเป็นโจ๊กเลย อือ มันไม่ให้เราไปทางนู้นอ่ะ เวลา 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 เฮ้ย เสียงใคร
I know, I, I know.
เฮ้ยใครอะ
I am supposed to be dead. No, no such luck.
ฉันรู้ว่าฉันต้องตายไปแล้ว
I am older than sin, but
ไม่ใช่ว่าโชค ฉันแก่เกินไปแล้วแต่บางครั้งที่ฉัน
somehow
ยังมีชีวิตอยู่
the only one left.
เป็นเพราะบิลลี่
Because of Billy.
ใครว่าบิลลี่
He takes care of me.
เขาดูแลฉัน เขาคิดว่าฉันเป็น
He may think I'm his father.
พ่อเขารักฉันมากๆน่า
He certainly loves me, poor idiot.
สงสารมาก
Do you know what this symbol represents?
นายรู้ความหมายของสัญลักษณ์นี้
It warns of a nanohazard.
มันเป็นการย้ำเตือนของ
Microscopic machines.
นาโน เครื่องไมโครสโคป
Technology we have had for decades but never mastered.
และเทคโนโลยี ที่มี อ่านไม่ทันครับ
Murkoff discovered in my research a workaround.
ก็จะเป็นงานวิจัยอะไรสักอย่างนะ
Turning the cells in the human body
แล้วเราทำไมเข้าไปไม่ได้อะ
into nanofactories. It's the natural function of cells to produce molecules, but through psychosomatic direction, we engineered the precise molecules necessary.
แบบว่าเขากำลังทดลอง
Mind
อะไรบางอย่างกับมนุษย์นะครับ
over body. It was
แบบว่าประมาณควบคุมจิตใจอะไรประมาณนี้นะ
foolish and wrong to think we could control it. To use madmen to make something so strong. You have to stop him, to
นายต้องหยุดเขาที่จะฆ่า
murder Billy. Turn off his life support, his anesthesia.
แล้วดูร่างกายของเรา
You have to undo what I've done.
นิ้วก็โดนตัดไปจะมาให้เราทำลาย
No one can get out of this place while he lives.
ตัวยังจะเอาไม่รอดเลย
You must kill him.
ตามมาหาบิลลี่ในห้องแลบกลาง โอเคครับปะ
We achieved something like this in nineteen forty-four. Those fascists thought it was spirits.
เปิดละเปิดละ งงงกับประตูเออผ่านไปก็ได้ บล็อกบีละ ไม่อยากจะเปิดห้องน้ำเลย โหล แล้วเราจะเอาอะไรไปสู้มันเนี่ยฮะ เหมือนกับว่ามีซอกให้เราหลบด้วยเนี่ย สอนไปทางนี้นะ ขออนุญาตไปสำรวจตรงนี้ก่อนเนาะ ห้องแช่เย็น แล้วเราจะเอาอะไรไปสู้กับมันล่ะเนี่ย เออ แล้วหลบแล้วหลบแล้วหลบแล้ว หาตัวมันไม่เจอ หาตัวมันไม่เจอ เฮ้ย ตาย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 เฮ้ย เวรกรรม มันล่องหนได้อะครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับผมต้องใจเย็นๆแล้ว โอเค มันมองไม่ค่อยเห็นตัวมันนะครับ มาแล้วมาแล้ว ถ้ามันอยู่ใกล้เรานี่ ภาพจะออกหลอนๆเนาะ มองไม่ค่อยเห็นตัวมันด้วยดิ มายังเนี่ย ไปไปไป ไปแล้ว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  เอ้ย โอ้โหตกใจหมดมันปิดประตูฆ่าเชื้อ โอ้ย โอ้ยมันอยู่ตะกี้เนี้ยตกใจหมดเลย มันจะเข้ามาได้ปะเนี่ยไปครับไปไปไป ไปครับไปไปอย่างเดียวแล้ว เอา โอ้โหนึกว่าตัน โอเคครับผมโอ้โหมันเจออะไรเนี่ย โอ้โห เอาแล้วครับผม ไม่ใช่งานเล็กๆแล้วครับถ่ายเก็บไว้ก่อน คืออะไรงานวิจัย เกี่ยวกับสมองมนุษย์นะครับผม เป้าหมายใหม่ปิดวาล์วของเหลว ระบบพยุงชีวิต นี่ครับ โอเคเราจะไปทางไหนก่อนดีครับ ไปทางซ้ายขึ้นข้างบน เออ อะไรอะ ใครอะ เราเริ่มมาทางขวาทางขวาก่อนเนาะ เพลงมาอีกแล้วเพลงมาอีกแล้ว เซฟเกมเลย วาวอยู่บนครับ เอาไงดีครับ เอายังไงต่อดีแล้วเนี่ย ไปลุย ลุยครับลุยลุยลุย วาวอยู่บนนะ มันทำไมแบบโล่งๆแปลกๆนะครับ มันจะไม่ง่ายขนาดนั้นไปละเมอ เอาแฟบ สงสัยเวลาเราถ้าเรามากดวาล์วเราต้องวิ่งแน่เลย หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน นั่น นี่ขนาดมันหลบแล้วนะเนี่ย เอื้อ มันรู้ได้ยังไง มันรู้ได้ยังไงท่านผู้ชม โอ้โหคงต้องวิ่งหน้าตั้งไปนู่นเลยนะครับ โอเคเอาใหม่ เอา โอเคมันมันมันหมุนแล้วเนาะไปวิ่ง ครับวิ่งครับ วิ่งเดียวครับวิ่งเดียว โอ้โหเกมนี้เป็นเกมที่ ต้องอาศัยแบบจำทางด้วยสิ ไปครับไป อย่าไปหยุดรอมัน มาแล้ว ไล่หลังมาแล้ว โอนก่อน ไปต่อแล้วครับเนี่ย มาไกลเลยนะเนี่ย โอ้ย เฮ้ย เอา คือ <laughs> อะไรอ่ะ โอเคเอาใหม่ครับผม เฮ้ยตายได้ยังไงอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะเนี่ยเราก็วิ่งหน้าตั้งอยู่แล้วนะ ไปครับไปไปไป ไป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  กี่ชั้นวะเนี่ย ไป มาแล้วมันมาแล้ว โอ้ โอ้โห มันเข้ามาไม่ได้นะ อย่าอย่ามาห้ากว่าฉัน โอ้ย ไปไปครับ ไปอยู่อะไรกันแล้วชั้นนี้แล้วเนี่ย โอ้ วิ่งหน้าตั้งครับผมเกมนี้ ไปได้แฟ้มมาอีกแล้วแฟ้มที่ไม่เคยเปิดอ่าน แล้วดูมือเราสิ โอเคตัดระบบเรียบร้อยแล้ว เสียงใครร้อง โอเคครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม ก็โอ้โหวิ่งหน้าตั้งเลย <laughs> เหนื่อยจริงๆครับผม โอเคครับไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย